I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลเฮลั่นก้าง 3,000 ล้านกระสันอยากย้ายซบหงแดงทีมเดียวเท่านั้น มันแมนอีหลีอยู่บ่ครับพ่อแม่พี่น้อง งานนี้ลิเวอร์พูลมีเฮนะฮะหลังมีข่าวว่าดาวเตะเจ้าของค่าตัวถึง 3,000 ล้าน อยากย้ายมาร่วมงานกับหงแดงลิเวอร์พูลและเจอเก้นคล็อปวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับมีรายงานว่าคาวิซ่าคาวารัสเคเรียนะครับปีกทีมชาติจอร์เจียของนาโปลีเจ้าของค่าตัว 85 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,256 ล้านบาทมีความสนใจอยากจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยสำหรับคาวารัสเคเรียนะฮะในวัย 22 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับนาโปลีโดยซัดไปแล้ว 14 ประตูกับอีก 17 แอสซิสต์จากการลงสนาม 43 นัดในทุกรายการในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยช่วยต้นสังกัดคว้าแชมป์กัลโชเซเรียอิตาลีมาครอบครองอย่างยิ่งใหญ่ท่ามกลางกระแสข่าวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในยุโรป อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากสื่อแดนผู้ดีระบุว่าคาวารัสเคเลียมีความสนใจที่อยากจะย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลและจากตัวแทนของนักเตะได้มีการพูดคุยกับกลุ่มเจ้าของทีมลิเวอร์พูลหรือ FSG ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาทั้งนี้คาวารัสเคเลียนั้นยังคงทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง โดยฤดูกาลนี้ก็ซัดไปแล้ว 3 ลูกกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 15 นัดรวมทุกรายการให้กับนาโปลีในฤดูกาลนี้นะครับโอ้โห ก็เป็นทางสื่อนะฮะที่ให้ข่าวออกมาไม่รู้ว่าจะเป็นจริงแต่อย่างใดนะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย ดีนชี้เรือสิงห์มีเสียวหลังทอฟฟี่โดนตัดแต้ม เดวิดดีนนะครับอดีต CEO ของอาร์เซนอลชี้ว่าการที่เอเวอร์ตันโดนลงโทษตัดถึง 10 คะแนนจากเรื่อง Financial Fair Play สร้างความกังวลใจให้กับทั้งแมนซิตี้และเชลซีที่มีข้อกล่าวหานี้ติดตัวอยู่นะครับทอฟฟี่หล่นไปอยู่ในโซนตกชั้นในทันทีหลังการโดนตัดแต้มเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งทางดีนก็ชี้ว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษใช้มาตรการที่แข็งกร้าวนี้สโมสรที่อยู่ในข่ายเรื่องการทำความผิดคงต้องกลัวกันบ้าง ดีนให้สัมภาษณ์กับทางทอสปอร์ตว่าเราต้องแยกความแตกต่างระหว่างข้อกล่าวหาของพรีเมียร์ลีกกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น นี่คือศาลอิสระอันที่จริงแล้วพรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับผลหรือการตัดสินใจเลยพรีเมียร์ลีกทำหน้าที่ตั้งข้อกล่าวหาแต่ไม่ได้ตัดสินสำหรับผมมันขึ้นอยู่กับการขู่แต่คุณอยู่ในจุดนั้น มันอาจส่งผลกระทบกับสโมสรอื่นซึ่งนั่นอาจจะเป็นหายนะนอกจากนี้แล้วดีนยังกล่าวเพิ่มเติมถึงสถานการณ์ของเอเวอร์ตันว่าอันที่จริงแล้วเขาคิดว่ามันคงรุนแรงเกินไปมันเป็นเรื่องของสัดส่วนการลงโทษเป็นการตอบสนองต่อความผิดแล้วสัดส่วนนั้นเป็นยังไง มันมีสถานการณ์โควิดพวกเขาสร้างสนามใหม่ด้วยและตามแผนต่างๆผมคิดว่ามันคือเงินที่เกินมา19ล้านปอนด์เมื่อคุณคิดถึงการใช้เงินกับฟุตบอลในทุกวันนี้มันไม่ใช่เงินที่ผิดปกติอะไรแล้วการตัดสินนั้นมันรุนแรงเกินไปนะฮะ กะไว้แล้วไม่มีผิดโรมาโน่คาดฮาแลนด์ฟิตทันบูหงแดงในวันเสาร์นี้ ฟาบิโซโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังคาดการณ์กันว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของแมนซิตี้จะฟิตทันช่วยทีมทำศึกกับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันเสาร์นี้ได้สตาร์ทีมชาตินอร์เวย์นะครับได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าในระหว่างการช่วยทีมลงเล่นในเกมกระชับมิตรทีมชาติกับหมู่เกาะแฟโรซึ่งภาพล้มลงไปกลุ่มที่ข้อเท้ากับพื้นโดยสร้างความกังวลใจให้กับเรือใบสีฟ้าเป็นอย่างมากสำหรับฮาแลนด์ โดยทางด้านสตาเล่โซบัคเคนนายใหญ่ของทัพไวกิ้งก็มายืนยันถึงอาการบาดเจ็บนี้พร้อมเปิดเผยว่าฮาแลนด์นั้นจะพลาดช่วยทีมชาตินอร์เวย์เจอกับทีมชาติสกอตแลนด์ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ทั้งคู่เสมอกันไป 3-3 ซึ่งนอร์เวย์ก็ตกรอบไปก่อนนั่นแล้วรายงานจากนักข่าวชาวอิตาลีฟาบิโซโรมาโนกล่าวว่าฮาแลนด์พร้อมที่จะช่วยทีมสำหรับเกมที่จะเปิดบ้านเจอกับหงส์แดงในเกมคู่เย็นวันเสาร์ตามเวลาในประเทศไทยฮาแลนด์ทำแล้ว 13 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จาก 12 เกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้และช่วยให้ทีมนำเป็นจ่าฝูงตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกด้วยการมี 28 คะแนนนำหน้าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่มี 27 คะแนน Breaking News ด่วนบัญชีการละเมิดชุดต่อไปของเอเวอร์ตันกำลังเตรียมที่จะถูกตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง หลังจากที่พรีเมียร์ลีกยืนยันว่าสโมสรต่างๆสามารถถูกลงโทษเพิ่มได้สำหรับการละเมิดกฎการเงินหรือ Financial Fair Play หรือ FFP ในความผิดหลายๆครั้งที่ทำในฤดูกาลติดต่อกันอาจนำไปสู่การลงโทษเพิ่มเติมขั้นต่อไปนั่นทำให้แมนซิตี้เชลซีเสียวสันหลังวูบทั้งนี้เอเวอร์ตันต้องเผชิญกับการที่ถูกหักคะแนนเพิ่มไปอีก 9 คะแนนหากเบอร์ลี่เลสเตอร์ซิตี้และลีดยูไนเต็ดที่เป็นทีมที่รับผลกระทบจากการตกชั้นประสบความสำเร็จในการเรียกร้องค่าเสียหายชดเชยเป็นจำนวนเงิน 300 ล้านปอนด์ตอนนี้เอเวอร์ตันหลังจากถูกหักไปแล้ว 10 แต้มนะครับถ้าหักเพิ่มอีก 9 แต้มนะครับตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรให้หักแล้วนะครับเพราะตอนนี้เหลืออยู่ 4 แต้มถ้าหักไปอีกจะเหลืออะไรล่ะครับแต้มก็คงจะติดลบแน่ๆไม่แน่ว่าฤดูกาลหน้าเราอาจจะไม่มีเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ในศึกพรีเมียร์ลีกอีกต่อไปแล้วก็ได้นะครับโอ้โห โดมินิก โซบอสไลกระหึ่มแฟนๆรู้หรือไม่นะครับว่าโดมินิก โซบอสไลกัปตันทีมแห่งประวัติศาสตร์ของทีมชาติฮังการี หลังจากที่เขาเป็นกัปตันทีมชาติฮังการีไปทั้งหมด 12 เกม ตอนนี้นะครับยังพาทีมชาติฮังการีไม่พบกับความพ่ายแพ้เลย โดยโดมินิก โซบอสไลนะครับพาทีมชาติฮังการีได้ไปเล่นรอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูโร 2024 ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพเรียบร้อยแล้ว สถิติดังกล่าวถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ เป็นนักเตะคนหนุ่มที่พาทีมชาติฮังการียังไม่พบกับความพ่ายแพ้ หลังจากที่เขาเป็นกัปตันทีมชาติถึง 12 เกมนะครับ แล้วก็เป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดในฟุตบอลต่างประเทศของยุโรปเลยทีเดียว ในการที่ตัวเองนั้นเป็นกัปตันทีม 12 นัด และยังไม่พ่ายแพ้ให้แก่ใครนะครับ สุดยอดจริงๆสำหรับโดมินิก สบอสไล ตอนนี้เราจะได้เห็นโดมินิก สบอสไลนะครับในนามทีมชาติฮังการีและเป็นกัปตันทีมในศึกยูโร 2024 นะครับเป็นผู้นำทีมชาติฮังการียุคนี้นะครับสุดๆจริงๆของทีมชาติฮังการีนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับสมศักดิ์ศรีตำนานเบอร์ 8 คนต่อไปของลิเวอร์พูลแน่ๆนะครับซึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแหวกถึง 4 คนเข้าไปยิงใส่ทีมชาติมอนเตเนโกรลีลาการเล่นแพรวๆคล้ายคริสเตียโนโรนัลโดยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับสุดยอดจริงๆนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 20 พฤศจิกายน
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories they come from.